สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้ท้องฟ้านะคะ ยามเย็นนะคะ ยามเย็นก็ประมาณยังไม่ถึง6โมงนะ ประมาณ5โมงกว่าๆนะคะ ก็เดี๋ยวพาทุกท่านมาชม ธุรกิจในครัวเรือนนะคะ เป็นบ่อปลาเนาะ เป็นบ่อปลาแบบธรรมชาตินะคะ เราจะเลี้ยงปลาแบบธรรมชาตินะคะ ทุกอย่างเนี่ยคือ เป็นการออก ไอเดียของคุณแม่หมดเลย คุณแม่จะมี คำสอนอยู่ตลอดเวลาว่า ทำไมเราจะต้องไปซื้อของที่ตลาด ทุกอย่างเลยที่เราต้องซื้อไม่ว่าแต่เป็นพริก ไม่ว่าแต่จะเป็น มะเขือ ไม่ว่าแต่เป็นมะเขือเทศ มะเขือที่เราใช้กิน ไม่ว่าแต่จะเป็นต้นหอม ไม่ว่าแต่จะเป็นต้นผักอะไรทุกอย่างเลยทำไมเราจะต้องไปซื้อแต่ของเขาตลอดเวลา ซึ่งแม่ก็ไม่เข้าใจว่าที่ดินเราก็มีตั้งเยอะทำไมเราไม่คิดที่จะปลูกเอาไว้ และมันเป็นของที่ ปราศจากสารเคมีด้วยแล้วก็ปลูกเอาไว้เราอยากเก็บกินตอนไหนเราก็เก็บกินได้นะคะ ทำไมเราจะต้องไป ซื้ออะไรทุกอย่างนะ ถ้าเราซื้อทุกอย่างแบบนี้เราจะหาเงินได้วันละกี่ตังก็ช่างเราก็ไม่มีเงินเก็บ เพราะว่าการที่เราซื้อแต่ละครั้งนั้นก็คือทานตอนเช้า ทานตอนเที่ยง ทานตอนเย็น หรือดีไม่ดีเราอาจจะมีงานลงงานเลี้ยงอีกไปอีกกินอีกนะคะ มีแต่จ่ายกับจ่ายเลย มันไม่มีวันไหนที่เราจะได้เซฟเลยนะคะ ในช่วงที่เราหาเงินได้ก็ดีไป แต่ถ้าในช่วงที่เราอัตคัดขัดสนหรือเศรษฐกิจมันไม่ดี อย่างเช่น ฟองสบู่แตกนะคะ หรืออย่างเช่น เกิดโควิด -19 ที่มีการเลิกจ้างงานโน่นนี่นั่นมาก ถ้าเราได้รับผลกระทบหนึ่งในนั้นเราจะทำอย่างไร ครอบครัวเราจะเป็นอย่างไร แล้วก็จะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของเรา ถ้าเราไม่มีการจัดการมันไว้ก่อนลักษณะอย่างนี้นะคะ จากนั้นมาแม่ก็เลยบอกว่าการเลี้ยงปลาไว้ในสระเนี่ยนะคะ5 เดือน 6 เดือนเนี่ยมันได้ผลเนี่ยนะเขาก็เลี้ยงแบบธรรมชาติเขาก็อยู่ของเขาไปกินผักบุ้งของเขาไป เรามีหัวอาหารเราก็ซื้อมานะคะ กระสอบหนึ่งมันก็อยู่ได้นานนะคะ เราก็สามารถเลี้ยงดูเขาได้โน่นนี่นั่น แล้วก็ข้างสระเนี่ยเราสามารถปลูกทุกอย่างเลย ไม่ว่าแต่จะเป็นตะไคร้เป็นข่าเป็นขิงเป็นกระชาย นะคะ แล้วก็เป็นผักบุ้งต่างๆ แล้วก็เป็นบวบเป็นอะไร เราเอามาโปรยเราเอามาโรยไว้ มันก็เกิดเองตามธรรมชาติ ซึ่งสามารถเก็บเหล่านี้ไปทำเป็นอาหารจานเด็ด ของเราได้นะคะ มันเป็นสิ่งที่ Amazing มากเลยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นปรัชญาของคุณแม่นั่นเองเนาะ